โอ้ยสบายคันนี้ดูนิ่มเลย ยกมาหน่อย เอาขึ้นมา
โอเคแล้วก็ชิดขวาหินไปเลยชิดขวาสีเขียวเอาสีเขียวเป็นแนวนะชิดหน่อยชิดขวาไปหน่อย อ่าชิดไปแล้วก็อ่าส่งอ่าโอเคไปเลยครับ ดูหินซ้ายไว้ระวัง อ่าโอเคไปเลยครับแล้วก็ดูก้อนขวา หมดก้อนขวาแล้วซัดลาว อ่าสบายสบายแล้วกระโชกครับให้นิ่งๆอ่า แล้วแล้วชิดสีเขียวไว้ ไป ชิดไว้ชิดไว้ ขวาเยอะๆครับอ่าโอเคชิดชิดขวาอีกชิดชิด อ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษรถมันเหมือนกัน <laughs> ชิดชิดไอ้ชิดขวาไปหน่อยชิดขวาไปหน่อยเดี๋ยวชนโขดหินอ่าชิดขวาไปโอเค มันจะมีโขดอยู่มุมขวาไปไปได้ อ่าไปไปไป ล้อตรงล้อตรง อ่าพ้นแล้วพ้นแล้ว แล้วดูหินขวาอยู่หน้า หลุดหินหน้าสบายแล้วไม่มีอะไรแล้ว วิ่งไปจนสุดสีเขียวแล้วค่อยเลี้ยวก็ได้ครับ โอเคครับลายนั้นเลยครับ ขวาเยอะๆหน่อยครับเดี๋ยวติดครับ อ่าตรงตรง ตรงตรงเลย ขวาไปอีกครับขวาไปอีกครับ อย่าอย่าเพิ่งออกซ้ายให้ขวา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 ไปขวาไป ขวาไปอ่าแล้วเลียบเลียบเลียบตามแนวสีเขียวไว้ อ่าหลุดแล้วตรงไปก่อนแล้วดูดูหินก้อนขวาหลบได้เปิดซ้ายออกมาได้เลยครับไม่มีอะไรแล้ว โอ้เยี่ยมเลยครับลายสวยมาก ตรงครับตรง พวงมาลัยซ้ายหน่อยครับโอเคแล้วก็ให้ไปชิดสีเขียวครับ ได้ครับได้ครับ อ่าชิดชิดขวาไปหน่อยครับเบียดสีเขียวๆให้หน่อยอ่าโอเคครับ ดูเฮียออสไว้ตรงนั้นแหละสำคัญเออขวาหน่อยขวาหน่อย อ่าโอเคตรงไปก่อนครับตรงไปเรื่อยๆถูกละหลบพ้นละครับพ้นละ อ่าตรงไปแล้วครับพ้นละครับ ตรงหน่อยก้นก่อนนะแล้วเปิดซ้ายได้เลยครับเปิดซ้ายได้เลย เปิดซ้ายหลบหินก้อนหน้าครับ เยี่ยม เล็งลายสีเขียวไว้เลย ไต่ชิดเขียวไว้สบายสบายถูกเออโอเคครับลายสวยครับ ชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อย อ่าโอเคโอเคลายนั้นแหละเยี่ยมตรงไปก่อนตรงไปก่อน อ่าซ้ายมาโอเคได้แล้วครับเหยียบไปโลดอย่าไปกลัวมันเออ <laughs> ตรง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 อย่าเพิ่งเลี้ยวขวาหน่อยพวงมาลัยนะอ่าไป เร่งหน่อยเร่งหน่อยอ่าโอเคพวงมาลัยซ้ายไปครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาไป ชิดขวาไปครับชิดขวาชิดขวา ให้ให้แนบสีเขียวเป็นลายไปครับชิดไปชิดไปพี่ซ้ายหน่อยครับเฮียชิดไปจะป่าเขาจะพัง อ่าขวามาขวามาโอเคโอเคขึ้นขึ้นขึ้นเหยียบไปไปเบียดไปครับ อ่าโอเคตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปก่อนครับแล้วออกซ้ายพอพอพอโอ้ ป่าเขาหายหมด มามาซ้ายซ้าย โอ้ย แกก็เอามันของแกอย่างเดียวนะซ้ายซ้ายเปิดซ้าย เออเปิดซ้ายเปิดซ้าย ขวาสิ <laughs> โอ้ ตรงไปอย่างเดียวแล้วก็ดูแนวสีเขียวๆไว้ครับ ชิดขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาไปหน่อยครับเดี๋ยวจะปีนหินอ่าไปได้เลยโอเค ได้แล้วครับ
แกไว้หลังก็ดีแล้ว แกไว้หลังก็ดีแล้ว
อ่ะผ่าน
เอาผ่าน
บันไดยังอยู่ อ่ามาเลยพี่มาเลยบันไดยังอยู่ครับ
มีกับมีกับจะเล่นนะแต่เดี๋ยวนี้มีที่ปีก้อน
เบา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  มามาขึ้นละขึ้นละขึ้นละไม่เป็นไรครับ เบาๆ มาครับ ลายนั้นแหละ มามาคืนครับคืนขวาขวา มาครับ ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นเลยซ้ายหน่อยอ่าซ้ายไปหน่อย ซ้ายไปหน่อย อีกครับ อ่าอีกพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาขวาสดสด ได้ครับเบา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  ไปครับขวาไป ขวาไปขวาไปอีกอีกเอาคืนซ้าย พ้นแล้วครับ มามามา มาครับซ้ายสุดซ้ายสุด สายปีนขึ้นดอยเลยครับ มามาปีนไปอีกอีก มามามา กินมาแล้วครับเบาๆเบาๆมามา เบาๆครับเบาๆ เบาๆ เบาๆเบาๆเบาๆเบานิดนึงครับเบียบเบรกเบรกอ่าโอเคมามา มาเลยครับมาเลยครับลายนั้นเลยขึ้นเลย โอเคเบาๆเบาๆพวงมาลัยขวาขวาโอเคมา อ่าส่งหน่อย อ่าโอเคมา โอ้มามาได้ต่อเลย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 ค่อยเสียซ้ายซ้าย มาครับมาครับ ยางมันไม่ก่อเฮีย มันเลยไหลไปหาโอเคครับ มามามา มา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 เบาเบาเบาๆมา เหยียบมาเลยเหยียบมาเลยขวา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  มา มา นั่นแหละ ขวาอีกขวาอีก เอกเอกเอกเบาเบาซ้ายซ้ายซ้าย อ่าโอเคเบาเบานะมามา มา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 ขึ้นมา ตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อนอ่ะพวงมาลัยซ้ายเหยียบหินไปเลย มา ตรงไปก่อนมามา มา มามามา เบาๆนะอย่าเบา
บอกให้ขวามางี้ไม่มา
ได้ไม่เป็นไรครับ
โดน
ยังอยู่ยังอยู่
หนุนหน้าหนุนหน้า
เอาหน้าเอาเอาตูด
หนุนหน้า
ถอยหลังขึ้นแล้วก็ถอยถอยถอยหลังนิดดีกว่า
ไม่ไม่เอาลองลอง
รถจะเดินหน้ามา
ลองหน้าให้ให้ให้ล้อขึ้นให้ล้อขึ้น
อย่างนั้นไปเลยเลย
เดินต่อเลย
เดี๋ยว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 อาจารย์ลองถอยก่อนนิดนึงไปถอยหลังทีละทีละหน่อย
ครับพี่ถอยยิ่งไปพี่ มาแล้วมาแล้วหินมาแล้ว
เอาก้อนใหญ่ไปเลย <laughs> จัดไป
ผิดลายไปหน่อย ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปขวาอีกนิด
จริงๆมันต้องมาทางนี้ไปเยอะหน่อยจะได้เหยียบไปเลย
ไม่ต้องต้องต้องไปให้ขวาสุดเลย
เออ
ผ่าน ตามมาก็เอาไปเลยไปเลย
ค่อยๆหยอดครับ ค่อยๆ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ไปครับได้แล้ว
ใช้กวาง
ฝั่งนู้นก็
อ่าโอเค
โอ้แม่ลอยแล้วไปเลย
ฝั่ง ฝั่งนู้นก็หนุนให้แล้ว
ตรงไป เหลือตรงปลายอีกนิดนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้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 ไปเลยไปเลย
ไปละไปแล้วก็ไปเลย
ไปเลยว้าว
รอดแล้ว ตรงเลยครับ
กดหลังยังแอร์ กดดิ
อะไรยังอยู่นะจ๊ะ อะไรนะแค่แค่แค่ขอลากเฉยๆ
ขอลาก ขอลากมันดำ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ